ประเทศไทยมีลุ่มน้ำหลักสำคัญ ยี่สิบห้า ลุ่มน้ำ หนึ่งในนั้นก็คือ ลุ่มน้ำสาละวิน ด้วยความสำคัญและแม่น้ำสาละวินเป็นแม่น้ำที่สายที่ยาวเป็นอันดับที่ ยี่สิบหก ของโลก ระยะทางยาว สองพันแปดร้อย กิโลเมตร มากปัญหาหลายทัศนคติและความเชื่อในสาละวิน ลุ่มน้ำสาละวินในเขตแดนไทยประกอบด้วย 17 ลุ่มน้ำสาขา ครอบคลุมพื้นที่สองจังหวัด คือจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดตาก ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสาม ตารางกิโลเมตร มีต้นกำเนิดจากการละลายของหิมะเหนือเทือกเขาหิมาลัย ไหลผ่านมณฑลยูนนานประเทศจีน ที่ซึ่งเรียกสายน้ำนี้ว่า นู่เจียง และผ่านประเทศเมียนมา ผ่านรัฐฉาน รัฐกะยา รัฐกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นแม่น้ำกั้นพรมแดน ระหว่างเมียนมากับไทย ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และไหลลงมาบรรจบกับแม่น้ำเมย ระยะทางที่ไหลผ่านประเทศไทย ความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร หลังจากนั้น แม่น้ำสาละวิน จึงไหลวกกลับเข้าประเทศเมียนมา และไหลลงสู่มหาสมุทรอินเดีย ที่อ่าวเมาะตะมะ รัฐมอญ ในระดับสากล การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจึงจำเป็นอย่างยิ่ง ต้องบูรณาการการทำงานอย่างเป็นระบบลุ่มน้ำ